คุณแม่ให้นมลูกเป็นปจดจะทำให้น้ำนมแม่ลดน้อยลงหดจริงไหมคะแม่ ก็จะต้องเล่าให้คุณแม่ฟังก่อนว่าในช่วงที่คุณแม่ให้นมลูกนะคะ เป็นปจดช่วงนี้นะคะฮอร์โมนของการสร้างนมแม่นะคะ มันจะถูกกดนะคะเนาะโดยฮอร์โมนเพศก็คือฮอร์โมนที่ทำให้เรามีเลือดปจดนั่นเองค่ะคุณแม่ค่ะ ทีนี้ในเมื่อฮอร์โมนเพศมันกดฮอร์โมนนมแม่ไว้ช่วงนี้คุณแม่เลยอาจจะรู้สึกว่าน้ำนมของคุณแม่ค่ะลดน้อยลงนิดนึงซึ่งถามว่าปริมาณน้ำนมที่อาจจะลดน้อยลงนี้ก็แล้วแต่คนนะ อย่างตัวแม่โบเองก็ลดลงไม่ได้เยอะมากแต่ว่าเพื่อนของแม่โบเองที่ให้นมลูกนะคะ ก็รู้สึกว่าเอ้ยนมลดน้อยลงเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็แล้วแต่คนเนาะทีนี้ถามว่าในช่วงที่เราค่ะเป็นปจดนะคะเนาะเรามีเลือดที่มันออกจากร่างกายของเรานะคะ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วแม่ให้นมค่ะจะเอาเลือดนะคะมาสร้างน้ำนมให้ลูกของคุณแม่ดื่มกิน แต่ว่าในช่วงที่เราเป็นปจดนะคะเนาะเรามีการสูญเสียเลือดออกจากร่างกาย เลยอาจจะมีผลนะคะทำให้ช่วงนี้ค่ะรู้สึกว่าน้ำนมแม่ค่ะ ลดน้อยลงแต่ก็จะต้องบอกว่าเราไม่สามารถที่จะไปห้ามธรรมชาติเหล่านี้ค่ะ อย่าเกิดขึ้นมันห้ามไม่ได้ แต่ถามว่าแล้วเราจะทำอย่างไรให้เราค่ะสามารถที่จะคงปริมาณน้ำนมของเราไว้ได้ ในช่วงที่เรานะคะเป็นปจดคุณแม่ก็เพียงแค่เอาลูกดูดนมบ่อยๆทุก 3 ชั่วโมงวันละ 8 ครั้ง หรือถ้าคนไหนนะคะเป็นคุณแม่ปั๊มนมก็จะต้องปั๊มนมบ่อยๆทุก 3 ชั่วโมงวันละ 8 ครั้ง เพื่อทำให้ปริมาณน้ำนมค่ะไม่ได้ลดน้อยลงจนน่ากังวลใจ ทีนี้พอประจำเดือนรอบนั้นหมดนะคะเนาะ มันไม่มีอะไรที่จะมากดฮอร์โมนนมแม่ไว้แล้ว ไม่ได้มีการสูญเสียเลือดออกจากร่างกายแล้วนะคะ ปริมาณน้ำนมของคุณแม่ค่ะ ก็จะกลับมาเฟื่องฟูดังเดิม ดังนั้นนะคะน้องไม่ต้องกังวลใจก็ให้แค่รู้ไว้แบบนี้ค่ะ ติดขัดเรื่องนมแม่ใดเอ่ยนะคะ อย่าเก็บไว้นะคะเนาะปรึกษาแม่โบได้นะคะ จะปรึกษาแม่โบที่คลินิกของแม่โบก็ได้ หรือว่าจะสะดวกนะคะเนาะปรึกษาออนไลน์นะคะ สอบถามหรือว่าจองคิวการปรึกษาหรือว่าการมาหาแม่โบที่คลินิกนะคะ ได้เลยที่เบอร์โทรด้านบนนี้ขอให้เรื่องนมแม่เป็นเรื่องง่ายๆเมื่อเราได้เจอกันแล้วพบกันค่ะ